กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Player Gamer TH เฮียไม่ได้ acting สุดเลย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Los Angeles Police หรือ LAC นะครับ
และอยู่กับผม
เออนายนะนะครับเป็นเพื่อนผมเองนะครับ ที่จะมาเล่นเกมนี้ คือเกมนี้มันเชื่อมต่อกันได้นะครับ LAC มันเป็นเกมแนว จี ที เอ นะครับ เหมือน GTA V มาก ถ้าเราจะเล่นเกมนี้เราครับเราก็กดมาที่แลนนะครับ ตรงล่างเนี่ยนะครับแลนนะครับนี่ตรงนี้ กดเข้ามานะครับ มันจะมี อะไรต่างๆครับ เราก็กด play เลยนะครับ ตรงนี้ด่านในเมืองอ่านในนี้เอสทีครับเตะบอลคอมบี้รอดครับแล้วก็เคลียร์สติ้งก็คือค่า เอ็ม ซี ว่าตัวบอลแบบนี้ครับ แลมรถ อันนี้ก็คือมันคือแบบนี้มาถึงได้แบบนี้ถ้าเป็นแบบตรงนี้นะครับ โอ้ยน้องเฮียเอ้ย แล้วครับเราก็กด play กันเลยนะครับ ตรงนี้ เอาละครับตอนนี้ครับปรับกราฟิกกลับมาแล้วนะครับ นี่คือเพื่อนผมนะครับ ที่เอามาเล่นด้วยครับชื่อไอ้นัทนะครับ มันเป็นเด็กฝึกงานช่องผมเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเสกรถก่อน ลองเสกรถดูหน่อย เสกรถไม่ใช่ยิงกูไอ้เวน เสกเสกโอ้โหกระตุกเชี่ยเลย โอ้โห โอ้โหไปด้วยไปด้วย คือไอ้เกมนี้มันมันเล่น roleplay ก็ได้นะครับ ขึ้นเลย โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้น ข้างๆนะครับไปส่งโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าตรงนั้นเราจะเสกรถได้ครับ ไปเลยนาย ขับรถเป็นหรือเปล่า เออ
นั่นแหละ
ใช่ครับเบรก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 ตรงนี้ครับคือโรงพยาบาลถ้าเราตายเราอาจจะได้มาเกิดที่นี่นะครับ เอาละ รอผมด้วยนะครับ โอเคครับเราจะมาเสกรถของเราเนี่ยก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่ารถแต่ละคันมันคืออะไรนะครับ กดมาที่เดิมนะครับ ไอ้รถคันแรกนะครับตัวนี้ คือรถแบบเดียวกันกับเขา โอ้โหกดผิด รถคันที่สองนะครับคือรถตู้คันที่สามนี่ก็คือรถสปอร์ตนะครับชื่อว่าคิง คันที่สี่คือซูเปอร์คันที่ห้าคือรถกระบะนะครับ ใครทำอะไรวะ มึงทำอะไรวะนะรถกูนะเฮ้ย อ้าวรถหาย อ๋อ เอาเพื่อนชายเราแข่งกันดีกว่า เพื่อนกูกินก๋วยเตี๋ยวมันเลย คือมีเสียงสตาร์ทรถนะครับโคตรโคตรสวมเจียงเลยนะครับ อุ้ย อ้าว มึงยังไม่ตาย โอ้โหทำไมเกมนี้มันมีแต่รถสีแดงวะ ขึ้นเลยน้อง เอ้ยเชียร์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 รถเพิ่งออกมาใหม่เลย รถเพิ่งออกมาใหม่เลยจะชนซะแล้ว มาพวกเรามาแข่งรถกันเถอะ เราจากตรงนี้เลยหนึ่งสองสามไปเลย เขาตรงนั้นอ่ะ
ไป
นี่นี่นี่สีม่วงๆเนี่ย มึงอยู่ไหนตอนนี้
ทะเล
ทะเล ผมจะลองขึ้นตัวนี้ดูนะครับ สิบสามนาที เฮ้ย
คุณอยู่ไหน
เรามาอยู่ที่ดาดฟ้าของตึกอะไรไม่รู้
คุณอยู่
วายเฮีย อยู่บนตึกไหนไม่รู้ เออคือเกมนี้คุณห้ามขึ้นมาในตึกเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณขึ้นมาในตึกก็คือคุณจะไม่สามารถลงได้นะครับใช่ไหมวะ นั่นแหละคุณคุณคุณไม่สามารถลงได้
อยู่ไหนบ้าง
ส่วนฟังก์ชันข้างบนนะครับก็คือแชทแชทนี่ก็เอาไว้แชทกับเพื่อนได้นะครับ ก็คือแชทกับเพื่อนได้ครับ แบบนี้ครับแชทแบบนี้นะครับ คือแชทแบบนี้ครับก็คือแบบ แชท
ใครชื่อควยวะ
คือมันแชทได้นะครับ
ควย
ส่วนอันที่สองครับคือเปิดไมค์นะครับ โลโล คือถ้าคุณอยู่ไกลๆเขาจะไม่ได้ยินนะครับคือคุณอยู่ใกล้ๆเขาจะได้ยินนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยครับคือ ผ้านะครับอันกลางคือลมครับ ไม่รู้มีอะไรครับ เรื่องนี้แม่มันชิวไม่ไรเนี่ยนี่คือนี่นี่คือแบบทั้งวงที่สี่โอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้เลยต่อเลยนะเอาเดี๋ยวนี้ที่สี่คือตั้งก่อนครับ ไม่ ที่อันนี้แบบเออเยอะนะ ตื้อตื้อนี่คือดีนะนี่นี่นี่คือยุ่งนะ ส่วนอันเป็นลูกของแน่นอนปรับการมองเห็นนะครับ นี่คือมุมมองบุคคลที่สาม นี่คือมุมมองไกล นี่คือมุมมอง บุคคลที่หนึ่งนะครับ ส่วนอันลูกกำปั้นนี่สามารถเปลี่ยนเป็นปืนนะครับ โดยการกดหนึ่งครั้ง มันจะมีปืนเหมือน จี ที เอ เลยอันข้างบนนี่คือปืนพกนะครับ แบบนี้นะครับตัวนี้คือปืนกลนะครับ นี่คือ เอ ดับเบิลยู นะครับ นี่ครับปืน เอ ดับเบิลยู นะครับ นี่สามารถซุ่มยิงเพื่อนได้นะครับ มึงอยู่ไหนมาดิ อันนี้คือลูกซองนะแบบลากหัวไว้บูซิลมู ฟักแวฟักแวลู เย้ แวตั้งไอวอหน่อยเปียงเปียงอ้าวไอ้เหี้ยชักกระสุน เอาล่ะผมจะลงไปนะเพื่อไปหาเพื่อนผม แล้วก็จะเซเลมูนกัน ไป เหี้ยเอ้ยตกแล้วปิวเลย อ่า ตาย ตายเลย คุณมารับผมนะครับผมอยู่ที่โรง โรงอันนี้ครับโรง โอ้ยเหี้ยปัดชิบหายนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วไปจะลงรถทำไม เพื่อนผมมันกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับผมก็จะมาขโมยรถมันนะครับโดยการ จะผมจะขโมยรถมันโดยการดันหลังรถมันมามึงออกหน่อยดิ โอ้เชี่ยรถกูพังไปแล้ว ไอ้เชี่ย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 แล้ว เอาล่ะอยากลองเซลมูกับผมไอ้เชี่ยแล้วเสียหลัก เย้ยมาเซลมูฟักแวฟักแวลู ปูม ผมบอกเลย โอ้โหแหลกชิบหาย ยิงไฟรถออก โรงพยาบาลเหรอโอเคเดี๋ยวไปรับ เอารถมันไปรับเอา นี่นะขี้ตายไปซะ โรงพยาบาลจริงไหมเนี่ยทำไมรถกูล้อแตกๆวะว่ามันอยู่ข้างหลังกูแน่ๆ โอ้เชี่ยปัดชิบหายเลย กี่โมงแล้ววะ สิบแปดนาฬิกานะครับ ฮัลโหล จับมันหน่อยดิ เอาละ โอ้แบตกูเหลือสิบแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มึงอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้เห็นลูกกระสุนมาแล้ว อยู่ไหนวะนี่ใช่ไหม กูเห็นแม่งแล้ว กูมาแล้วไอ้เออ กูฆ่ามึงแน่ โอ้ชิบหายแล้วไง โอ้ล้อล้อพังไปแล้ว อ้าวเฮียตาย ที่สร้างแมปของตัวเองนะครับให้เข้ามาตรงนี้ ตรงที่เออที่สี่นะครับ กดเข้าไปเลย เอาเฮีย กดเข้าไปนะครับแล้วมันจะมีตรงตรงนี้นะครับ คือเราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ครับให้มันว่างๆจะเป็นเออ เป็นเอออันนี้อะไรวะหญ้า อัน ทรายแล้วก็หิมะ เรดที่จะทะเลทรายแล้วก็ water water นี่คือน้ำนะครับ ผมจะเรียกเป็นเลือกเป็น grass กัน grass นี่มันอะไรวะ แล้วเราสามารถตั้งชื่อ map ก็ได้นะครับ เป็นแบบมั่วๆก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดคลิก บน create ใช่ไหม create นั่นแหละกดเข้าไปเลยเข้ามาเลยเพื่อนชาย
ความเร็ว
โอ้
เฮ้ยยิงไม่ได้ด้วย
โอเคนะครับวิธีสร้างแมปก็คือ เราออกมาตรงนี้ใช่ไหมเป็น แมป แบบนี้นะครับ ถ้าเรากดมาตรงนี้ครับตรงสี่เหลี่ยมนะครับ ใกล้ๆปุ่มออกนะกดเข้ามา มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบเกม GTA V นะครับแบบ ออกมานะครับ ถ้าเราอยากจะสร้างสิ่งปลูกสร้างเราก็ กดตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆจอนะครับ จะมีอะไรให้เราสร้างมากมายนะครับ ทีม blue ทีม red เป็นแบบ deathmatch ทีมก็ได้มีหลายอย่างหลายแนวหลายอย่างหลายแนวเยอะ มีหลายอย่างนั่นแหละเออ Blaze Map คืออะไรวะ spawn spawn
มาจะเข้าไปนะ
โอเค spawn spawn ไงวะ ถ้าเราจะสร้างเราก็กด spawn เลยครับ อ้าวไอ้เหี้ยกูตีนอ๋อนี่คือไซเรนนะครับ ไซเรนเหี้ย ถาง อุ้ยเหี้ยอันนี้อันนี้น่าเล่นว่ะ เสาโฆษณาป้ายโฆษณา น้องกูมาเยี่ยวใส่หน้ากูไปกะ อันนี้ก็คือถนนนะครับถ้าอยากสร้างแบบเล่นแบบ deep deep นะครับ แล้วก็มีพวกตึกราบ้านช่องนะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยกูสร้างเมืองอยู่ไอ้เวน เกิดแม่งข้างบนนี่เลย ตรงนี้คือตึกนะครับสร้างตันหน้าแม่งเลย มึงลองออกมาดิ ลองเดินออกมาดิ อู้ เอาเหี้ยกูตายอะไรวะ
พวกไม่ได้สิ
กูตายอะไรวะ เนี่ยครับเราสามารถสร้างได้แบบหลายอ้าวเหี้ยกูตก กู กูก็ออกมาได้เหมือนกันเลือดเหลือหนึ่ง เอาละ กูฆ่ามึง วายเชี่ยแล้ว มา
จากยังเลยล่างหัวคม
ลากหัวคมหรอครับอ้าวเชี่ยกูเกิดข้างในนี่อีกแล้ว อู้เชี่ยเกือบตายแล้วมันอยู่ไหน มานี่สิ ลูกซอง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อย
เข้าเข้าข้างหลังเหรอ
ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม GTA V มือถือนะครับหรือ LAC นะครับ ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ เผื่อเราจะมีเกมอะไรมันแนะนำนะครับหรืออาจจะเป็นเกมนี้ก็ได้นะครับ โอ้ยเหี้ยเอ้ย นั่นแหละนะครับ ผมจะมาทำให้ดูอีกนะครับถ้าชอบนะครับ ผมก็จะแชร์ไปนะครับ เอ้ย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับ
ใช่ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย